อากาศเย็นชื้นหลังฝนตกแบบนี้มันต้องซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆคล่องคอแบบนี้นะครับ ผมมีร้านหนึ่งมาแนะนำทุกคนนะครับ ร้านชื่อว่าร้านสุมาลี อยู่ตรงเส้นถนนเดชอุดมนะครับผม หน้าซอยเดชอุดม 20/2 เลยครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวกันแล้วเราก็ไปตักผักกันปะ ร้านเขาก็มีผักบุฟเฟ่ให้ด้วย โอ้โห จัดเต็มกันหน่อยนะฮะ สั่งเล็กเนื้อน้ำตกราคา 60 บาท ชามใหญ่เท่ากะละมัง ลูกชิ้นแน่นๆ 6 ลูก ในใจฉันคิดจะกินหมดไหมเนี่ย เอากากหมูด้วยอีก 2 ถุง มาเด็ดผักแล้วก็ปรุงกันสักหน่อยสิ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ รสนิยมการกินก๋วยเตี๋ยวของผมนะครับ จะชอบกินกะปิจิ้มพริกแบบนี้นะฮะ มันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดและเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ ร้านนี้ทั้งอร่อยทั้งถูกและให้เยอะ บางวันก็โต๊ะเต็มมาแทบไม่ทันนะฮะ สำหรับสายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ร้านสุมาลีนะครับ รีบมาแต่หัวค่ำและอย่าใส่พริกเยอะนะครับ ร้านนี้เผ็ดมากๆนะฮะ